สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเกษตรมือทำไรธนาธรเนาะค่ะเนาะหลังจากที่มีธนาธรเอา หว่านปุ๋ยรอบแรกให้เบิ่งเด้อค่ะว่าทงนี้เฮาหว่านปุ๋ยเมื่อวันที่เมื่อเขาได้ อายุสิบเจ็ดมื้อค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นฮอดมื้อนี้ผ่านมาก็คือข้าวนาปรังเฮานี่ใส่พันธุ์ข้าวอีเตียแดงผ่านมาหนึ่งเดือนกับอีกเดือนครึ่งเด้อค่ะเด้อ หนึ่งเดือนกับอีกสิบหกวันเดือนครึ่งแม่พี่น้องเบิ่ง หลังจากเฮาหว่านปุ๋ยรอบแรกมาเนี่ยหลังจากคือเขาก็สิฮู้เนาะค่ะเนาะสภาพอากาศยามคืนหนาวแห้งเย็นแห้งค่ะพี่น้องเขาก็นอกความเย็นอากาศลางมื้อก็ลมแม่ค่ะตามที่รู้เนาะค่ะเนาะกะมื้อนี้ก็วันที่อัน สิบแปด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเด้อค่ะเด้อเบิ่งตามสภาพเลยเขาแม่ใหญ่ธนาธรค่ะ มีเหลืองลงแล้วค่ะคือปุ๋ยนี่หมดฤทธิ์แล้วรอบแรกนะปุ๋ยน่ะหมดฤทธิ์แล้วค่ะพี่น้อง เฮาต้องบัดนี้ก็สิจงไว้หยังครับพี่น้องเฮาก็ต้องมากระตุ้นให้ข้าวเฮามันเขียวขึ้นเด้อค่ะข้าวนาปรังจะปล่อยให้เหลืองแล้วเขาก็จะบ่โตเด้อค่ะพี่น้อง นี่คือหว่านปุ๋ยรอบที่สองของไร่ ข้าวแม่ใหญ่ธนาธรเด้อค่ะเด้อเห็นบ่เขาถือความหนาวปลายสังเกตเบิ่งปลายค่ะสิเป็นสีแดงๆออกแดงๆเด้อค่ะพี่น้อง คือต้องเอาให้ให้ปุ๋ยล่ะช่วงนี้มันบ่ได้เกี่ยวว่าต้องมื้อนั้นมื้อนี้จังให้เด้อค่ะเฮาเบิ่งอายุเขาเบิ่งต้นเขาเบิ่งลักษณะเขาว่าสมควรสิให้ปุ๋ยบ่จังซี่นะคะพี่น้องคือสิพาย่างไปเบิ่งธงธงนู่นค่ะพี่น้องธงของแม่ใหญ่ธนาธรนี่เหลืองล่ะเป็นเดินเป็นเวิ้งมองเหลืองมองเขียวค่ะพี่น้องคือต้องมาใส่ปุ๋ยเลยแหมเพราะว่ามันก็เป็นจังซี่ทุกปีค่ะอากาศหนาวเดือนมกราคมเนาะค่ะเนาะมันสิหนาวแห้งยามคืนเย็นแห้งยามเว้นก็ ลางมื้อก็เย็นลางมื้อก็เออสิอุ่นๆไข้แน่ไหมค่ะเขาก็สิลบหนาวลบร้อนอยู่จังซี่แหมแต่ว่าข้าวพันธุ์นี้ก็ทนค่ะพี่น้อง ซึ่งธงนี่เพิ่นสิหว่านก่อนแม่ใหญ่ธนาธรเด้อค่ะเด้อส่งฝากกันแท่หน้ามานี่เพิ่นสิหว่านก่อนแม่ใหญ่ธนาธรอยู่สามมื้อเพิ่นก็หว่านปุ๋ยอีกแล้วค่ะพี่น้องรอบสองเมืองสังเกตว่าเขาเพิ่นจนกินปุ๋ยรอบสองแล้วค่ะใบกองท้องน่องแล้วพี่น้อง บัดนี้หันมาเบิ่งของแม่ใหญ่ธนาธรบัดนี้ คือมันเหลืองค่ะพี่น้องมันเหลือง มันเหลืองแล้วคือว่าหมายถึงว่า หว่านปุ๋ยรอบแรกคือเขากินปุ๋ยเบิดแล้ว เบิ่งทางเพิ่นหว่านเขียว เขียวเหี่ยวๆแล้วเนาะค่ะเนาะนี่เพิ่นหว่านรอบสองแม่ใหญ่ธนาธรกะสิมาหว่านรอบสองค่ะพี่น้องนี่ น้องคนก็ถามว่าต้องสมควรกี่วันค่อยสิหว่านปุ๋ยรอบหนึ่งรอบสองเนี่ย มันก็บอกบ่ได้ว่าต้องเท่านี้มื้อเท่านี้มื้อแล้วมันเบิ่งตามอาการของพืชค่ะอาจตามอาการของเขาแม่เขาเฮาเหลืองเฮาก็ต้องมาหว่าน ว่า ปุ๋ยรอบแรกที่เฮาหว่านไปมันจืดมันจางไปแล้วเด้อคือเขาต้องการปุ๋ยอีกเฮาก็มาหว่านซึ่งปุ๋ยที่เฮาเอามาหว่านก็คือ ก็ยังเป็นสูตรแตกกออยู่ค่ะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเดือนกว่านึงเขาเนาะเดือนครึ่งนึงเนาะก็สิใส่อยู่ที่สิบหก สิบหก แปดค่ะแม่ใหญ่ธนาธรหว่านปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก แปดคือเก่าค่ะรอบสอง คือมันเหลืองเฮาก็มาหว่านสูบน้ำใส่แล้วก็หว่านค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวนาปรังรอบสองเนาะค่ะก็เป็นจังซี่ซุปีนี่ล่ะค่ะพี่น้องความเย็นความหนาวก็อยู่ดีเดือนมกรา เป็นข้าวไม่ไวแสงนะคะข้าวอีเตี้ยแดงค่ะเอาพันธุ์นี้เฮ็ดซุปีค่ะพี่น้องมันได้หลายอะนะก็ลบหนาวลบหนาวสังเกตจังหวัดอุดรเฮานี่ยามคืนสิหนาวคักเลยค่ะยามหนาวลางมื้อก็เก้าองศาก็มีค่ะพี่น้อง ลางมื้อก็อุ่นขึ้นมาสิบสองสิบสามสิบหกสิบเจ็ดจังซี่นะ แต่ก็เป็นจังซี่เมื่อ เมื่อปุ๋ยรอบแรกเฮาหว่านไปมันจืดมันจางเฮาก็ต้องมาใส่รอบสองค่ะพี่น้อง การเฮ็ดนาปรังนี่ก็จะเปลืองปุ๋ยแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ เปลืองปุ๋ยก็นาปีเด้เพราะว่านาปีปุ๋ยมันก็มากับน้ำฝนน้ำแน่แหละเนาะค่ะเนาะ นี่เฮาก็มาหว่านจังซี่ค่ะ เอาไม้เบิ่งซื่อๆค่ะพี่น้องเมื่อเขาเหลืองนาปรังเฮาก็ต้องหว่านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เขามาฟังเกษตรมือทำไร่ธนาธรเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งขอบคุณหลายๆก็สวัสดีค่ะ